สร้างออกมาได้ตรงตามแบบที่เราต้องการพี่ว่าคุณภาพแล้วก็การใส่ใจการดูแลลูกค้าของ STRONGLAND พี่ว่า the best สวัสดีค่ะ ชื่อเกวลินค่ะ อาชีพธุรกิจส่วนตัว บ้านหลังนี้สร้างอยู่ที่อำเภอพระทองคำค่ะ จังหวัดนครราชสีมา เริ่มแรกเลยคือพี่สาวพี่เขาสร้างกับ STRONGLAND ที่ประคำอะค่ะ แล้วทีนี้พี่ก็มี plan ว่าจะสร้างบ้านที่ตรงนี้ค่ะ พี่ก็ดูมาหลายบริษัทมาก ก็ search หาข้อมูลแล้วก็เปรียบเทียบแผน มีรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็น STRONGLAND โอเค พี่ก็เลยลองติดต่อไปที่ STRONGLAND ค่ะ ก็ดูหลายๆองค์ประกอบพี่ว่า STRONGLAND สร้างด้วยวัสดุอุปกรณ์มาตรฐาน มีรีวิวว่าดูแลบริการดีมาก พี่ก็ไว้ใจกับ STRONGLAND เพราะว่าพี่ไม่ได้อยู่ประเทศไทย เพราะฉะนั้นต้องหาคนที่เราไว้ใจได้ที่ไม่ทิ้งงาน พี่ก็เลยตัดสินใจเลือก STRONGLAND มาสร้างบ้านให้ค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ add ไลน์ไปคุยกับน้องออฟ มีอะไรไม่เข้าใจก็คือถามน้องออฟ พอหลังจากนั้นก็ติดต่อกับสถาปนิกน้องป่าน แล้วน้องป่านก็ช่วยเรื่องออกแบบ เราต้องการว่าเราอยากได้บ้านลักษณะไหน เขาก็แนะนำมาดีมากค่ะ แล้วก็ออกแบบมาได้ถูกใจค่ะ ผลงานโดยรวมแล้วมีโจอี้คอยช่วยคอยประสานงาน โจอี้ทำงานดีมาก สั่งอะไรโจอี้ทำได้หมด ดีใจที่ได้ร่วมงานกับโจอี้เพราะว่าเขาแนะนำเราทุกอย่างแนะนำดีมากค่ะ สร้างออกมาได้ตรงตามแบบที่เราต้องการ อาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ หลักๆเลยโครงสร้างแล้วก็ระบบน้ำระบบไฟโอเคเลยค่ะ จริงๆก็มีหลายบริษัทนะ แต่ว่าพี่ว่าคุณภาพแล้วก็การใส่ใจการดูแลลูกค้าของ STRONGLAND พี่ว่า the best อยากชักชวนให้ใครอยากสร้างบ้านก็ลองเอา STRONGLAND เป็นตัวเลือกหนึ่ง STRONGLAND อาจจะตอบโจทย์ทุกคนที่อยากมีบ้านในฝันค่ะ สร้างบ้านกับ STRONGLAND สุดแสนสบายใจ